ครับ สวัสดีเอฟซี สวัสดีแฟนเพจทั่วประเทศไทยกันแล้วกันครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางช่องยูทูบ ทางเพจนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้อง กุมกุบอลนะครับ เช้านี้นะครับ ขออนุญาตเอฟซีนะครับ อยู่กับสมุนไพรนะครับ สมุนไพรหนึ่งต้น หนึ่งกอในสองอย่างอยู่นำกันนะครับผม อันนี้ครับ ที่มองเห็นนี่นะครับ คือบ้านเฮาเนาะ ขออนุญาตครับ อีสานเอิ้นบักกระทกรก หรือว่าเสาวรสครับ ภาษากลางบ่ครับ ถ้าผิดขอโทษนะครับ เสาวรสเป็นยาหลายๆ อย่างนะครับ เป็นยาหลายๆ อย่าง เป็นยาสมุนไพรกันละกันครับ บ่ว่าจะเป็นหน่วยนะครับ เป็นยอดนะครับ เก็บไปลวกเป็นยาหมดนะครับ บ่แม่นผมเว้าว่าเป็นยาครับ เป็นยาในตำนาน ในหนังสือ ในคัมภีร์ บอกง่ายๆ ครับ ก็เป็นยานะครับ บักเสาวรสนี่แหละครับ โทษนะครับ หน่วยเสาวรสนะครับ กระทกรกเนี่ยครับ เป็นยานะครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่เอฟซีเบิ่งแล้วนะครับ เบิ่งจนจบแล้วครับ แชร์ให้แน่ครับ ต้องแชร์นะครับ คลิปนี้ดูแล้วต้องแชร์นะครับ แชร์นะครับ ต้องแชร์ออกไปนะครับ ครับ เอฟซีหมื่นคนก็ต้องแชร์ให้ผมทุกคนนะครับ ขอร้องครับ แชร์ให้แน่นะครับ เดี๋ยวเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้แน่ครับ พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบครับ ทราบว่า เอ๊ะ มาบอกเรื่องหยัง เรื่องบักกระทกรก เรื่องต้นเสาวรสก็เป็นยา เป็นสมุนไพรเนาะ ครับ นี่นะครับ พอจำถือนะ ผมก็หัวก็ฮู้ว่าเป็นยามาบ่กี่ปีนะครับ ว่าบักกระทกรกนี่ครับ สมุนไพรนี่ครับ บ่ว่าจะเป็นยอด เป็นหน่วยนะครับ เป็นยานะครับ ยาหลายๆ อย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นยาเลือด ยาความดันต่างๆ ครับ แม่นหมดนะครับ เอฟซีไปเบิ่งก็ได้นะครับ เข้าไปดูในกูเกิลก็ได้ว่าเป็นยาบ่ครับ ผมเว้าเล่นบ่ อาจสิเว้าบ่ตรงนะครับ ผมก็เลยรวบรวมว่าเป็นยาดี เป็นสมุนไพรนะครับ ครับ มีดีกว่านั้นครับ มีดีกว่านั้นอีกนะครับ ตาพ่อตาแม่นี่นะครับ หลายคนเนาะ เฒ่าเก่าเฒ่าแก่ตาสมัยนะครับ ตาสมัยพี่น้องนะครับ ผมจำได้นะครับ แม่ละอ่อนอยู่กำอยู่ไฟนะครับ 7 มื้อ 9 มื้อ 11 มื้อก็ว่ากันไปเนาะ สมัยก่อนแม่ละอ่อนกินผิดนะครับ ผู้ลางคนก็อยู่ก้อมอยู่เฮือนข้างเคียงกัน ใกล้เคียงกัน เพิ่นรับลวกผักขา เอาผักขาใส่แกงหน่อไม้ บ่ถืกกินนะครับ ปากแข็ง แล้วก็ปวดหัว เอิ้นหากันมาโรคโจกเจก สมัยก่อนบ่มีไฟฟ้า มีแต่ไฟฉายเต็มที่ครับผม เอาไปฝนยานำพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่มาให้แหน่ ไปบูชามาให้แหน่นะครับ โบราณถือก็เจ็บขันดอกไม้นะครับ เจ็บดอกไม้ใส่ขันนะครับ ดอกไม้ห้าคู่เทียนตะกี้ก็บ่ให้มีซ้ำ ผมว่าหายากนะครับ ไปบูชาหลายปานไหนนะครับ เอฟซีฮู้จักบ่ครับ สมัยก่อนผมจำได้นะ ผมยังเห็นนะครับ ผมก็เคยคือกันครับ ผมเป็นเด็กน้อยก็จริงนะครับ ผมก็จำได้นะครับ ไปบูชานี่บาทเดียวครับ เงินบาทเดียวนี่แหละครับ บาทเดียวนี่แหละ เงินบาทเดียว บูชาบาทเดียวนะครับ พ่อใหญ่ผู้เพิ่นเป็นหมอ เป็นผู้เฒ่าตุลาการเนาะ เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ เพิ่นก็สิ ป้าเพิ่นก็เลยว่า ถ่าคราวเดียวได้ล่ะเอ้ย เพิ่นว่านะครับ แพพาดว่าก็ได้หินได้ฮากไม้แห้งๆ มาครับ มาฝนกอดๆ ใส่ขันนะครับ ใส่ขันน้ำแดงองตรงนะครับ เวลาเพิ่นไปเพิ่นจะเอาขันไปนำนะครับ เอาขันไปจากบ้านนะครับ จากเฮียนเฮา เฮียนหลวงปู่เฮา จากระยายนะ ถือไปนำขันอยู่ใหญ่ๆ เพิ่นว่าจั่งได้หลายนะครับ ผู้ลางคนก็เอาขันหลมหัวนะครับ ตักน้ำไปเพิ่นก็ฝน ฝน ฝน แล้วก็จุ่มใส่น้ำแดงองตรงเขาเอามาครับ ตอกลงไปสามอึกสี่อึกครับ เหี่ยแตกเหี่ยแตก ยามมื้อเช้าลุกนั่งแท้แลได้เนาะครับ นี่คือเรื่องจริงเนาะครับ เรื่องจริงนะครับ เอฟซีผู้รุ่นเก่านะครับ กะสิฮู้เนาะครับ กะสิฮู้ดีว่านะครับ เอ้า ปฏิบัตินะครับ ผมเว้าเรื่องหยังครับ อันนั้นเว้าเรื่องกระทกรกครับ ต่อมาผมยังบอกว่านะครับ อุ้มนี่พุ่มนี่มียานะครับ ยาอยู่นำกันนะครับ ยาดีอีหลีนะครับ ดีบ่ดีก็แก้กินผิด แก้สำแดงนะครับ คนนะครับ ไปฉีดหว่านฉีดยามานะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แม้แต่สารเคมียาฆ่าหญ้าก็ยังล้างพิษได้นะครับ พี่น้องผู้เฒ่านะครับ ไปกินเหล้า ประทานโทษนะครับ ไปกินเหล้าดื่มเหล้าเนี่ยนะครับ ผู้ลางคนก็กินซะก่อนนะครับ โอมซะก่อน เคี้ยวซะก่อน จั่งไปกินเหล้านำหมู่ กินได้หมดมื้อครับ กินจั่งใดก็บ่เมานะครับ แต่ว่าหันเมาแล้วนะครับ หันเมาแล้วไปกินนะครับ มันกินเหมือนอุ้มนี่ก็บ่เซาเมาว่าซี่นี่ครับ กลับกันนะครับ กินก่อน กินก่อนค่อยไปกินเขารอครับ ครับ อันนี้คือผมเว้าสู่ฟังนะครับ เว้าสู่ฟังนะครับ เว้าสู่กันฟังเนาะ ไปได้ไว้มันหยังว่าก็นั่นบอกแต่ปะตังครับ นี่ครับ นะครับ นี่นะครับ พี่น้องมึงดี เอฟซีมึงดีนะครับ ย้ำนะครับ แชร์ออกไปให้แน่ครับ แชร์ออกไปให้แน่ นี่ครับ ครับ ผมจะขึ้น พาขึ้นไปมึงกันแล้วกันเนาะครับ ครับ แชร์ออกไปให้แน่นะครับ ผมอยากให้แชร์คลิปออกไปเป็นประโยชน์นะครับ บ่ต้องแพงดอก แพงเฮ็ดอีหยังนะครับ พี่น้อง ยามนี้ครับ ยามหนาวชี้หน้าขวัญ นี่ครับ อันนี้นะครับ บ่เป็นใบกระทกรกครับ เชียนะครับ ยางจืด หรือว่ารางจืดนะครับ รางจืดนะครับ รางจืดนี่นะครับ นี่ครับ เชียรางจืดนะครับ อยู่ในต้นเดียวกันนะครับ เชียรางจืดนี่นะครับ ที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเรื่องกระทกรกนะครับ กระทกรกกับรางจืดอยู่นำกัน เมื่อก่อนผมปลูกรางจืดนะครับ ต้นนี้ไม่ใช่รางจืดเต็มนะครับ พอต่อมานะครับ บ่ฮู้ว่านะครับ ใบกระทกรกเนี่ย ต้นกระทกรกก็เกิดมาโดยวิธีใดครับผม มาเกิดกับเชียยางจืดผมนี่นะครับ เอาไปมาใบกระทกรกหลายกว่า แต่ผมก็สิพยายามรักษานะครับ สิแต่ง สิพยายาม ตัดใบกระทกรกออกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือใบยางจืดครับนี่นะครับ เป็นยาดีอีหลีนะครับ เป็นหยังคือเอามาเว้านะครับ ผมมาพินิจพิจารณาเบิ่งแล้ว แม้แต่ยาฆ่าหญ้าก็ยังล้างได้ครับ ยาฆ่าหญ้านี่นะครับ เอาพี่น้องนะครับ เอฟซีฮู้นะครับ ฮู้ว่าเห็ดนะครับ เห็ดขมนะครับ นี่ครับ ยอดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เห็ดขมนะครับ เห็ดขม เห็ดยูคานี่ล่ะ พี่น้องไปเก็บตามท่งไฮ่ท่งนา ตามฮั้ว ตามข้างไอ้สานะครับ ข้างสารอฟังเสียวก็ตามยาครับนี่ เอามาแล้วนะครับ เพิ่นก็สิย่างมาให้ข้อยขอใบอันยางจืดจักสามสี่ใบแหน่นะครับ นะครับ เอาไปหยังก็เอาไปต้มใส่เห็ดขมนะครับ จืดส่ำกันกับแซ่ก้อยเพิ่นว่าครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะครับ เว้าสู่กันฟังเนาะ อยู่ในบ้านโนนพยอมนี่ครับ ผมน่าคิดว่าบ่แน่ใจครับ บ่แน่ใจ ผมบ่ได้ย่างเบิ่งนะครับ อันเดียวว่ามีแต่อยู่เฮียนผมต้นเดียว ผมก็บ่กล้าว่าเนาะครับ บ่กล้าว่าก็แล้วกันครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาไปต้มนะครับ บางคน ผู้ลางคนนะครับ เอาไปยำกินเลยก็มีครับ มันเป็นเฟียนแน่นะครับ เป็นนะครับ นี่นะครับ ยางจืด ยางจืดสมัยก่อนนี่ครับ ที่ผมเว้าเนาะครับ เอา นี่นะครับ ยางจืดครับ เอาไปต้มกินนะครับ ก็ที่เว้านี่นะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ คลิปเพิ่นนะครับ เว้าเรื่องโน่นนี่นั่นเนาะ เว้าเรื่องยา เว้าเรื่องวัคซีนต่างๆ ไปครับ เอาครับ เพิ่นก็เลยมาสรุปตอนเพิ่นเว้า อยู่ไปอยู่มานะครับ เพิ่นคิดไปคิดมา เพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็เจ้าของสิบ่รอดนะครับ นี่แหละครับ ก็มาคือพ้อคำบอกแบบผมเว้านี่แหละครับ ลักษณะคือผมเว้านี่ล่ะ มีพี่น้องเว้าให้ฟังแต่หลายปีแล้วพะนะ ยางจืดนี่แม้แต่ยาฆ่าหญ้าก็สามารถนะครับ ล้างพิษล้างหยังได้ เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อยานะครับ ไปซื้อเป็นยางจืดเป็นแคปซูลนะครับ อยู่ในร้านในเซเว่นนะครับ อยู่ในเซเว่นบ่ครับ เอามากินนะครับ กินบ่ได้พอ 10 เม็ดครับ เพิ่นว่าซ้ำตายแล้วเกิดใหม่พะนะ เซานะครับ อันนี้เพิ่นเว้ามานะครับ เพิ่นบ่เว้ามา ยางจืดนี่ก็เป็นยาอีหลีครับ นี่เอา เพิ่นว่าเซาพะนะ ผมก็เลย โอ้ อยู่หลังบ้านก็มีครับเนี่ย เอา นี่นะครับ เพิ่นว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เป็นยาอีหลีพี่น้องนะครับ เข้าไปในมึงในกูเกิลก็ได้ครับ เข้าไปมึงก็ได้นะครับ รางครับ ผมเอิ้นแต่ยางจืดครับ รางจืดครับ รางจืด ใบกระทกรกหรือว่าเสาวรสนี่ก็เป็นยาครับ แต่ว่าสู้ยางจืดบ่ได้ครับ แม่ละอ่อนผิดอยู่กรรมอยู่ไฟนะครับ เอาสิ่วงัดเอาครับ เอาซ้อนเอางัดเอาครับ งัดปากเทยาลง 2 ชั่วโมงครับ นั่งเว้าจนหนวกหู อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะครับ เป็นหยังนะครับ เป็นหยังบางคนเนี่ยว่า เอาเป็นหยังคือจั่งสิเอาอันหางซ้อน เป็นหยังคือสิว่าเอาสิ่วงัดปากนะครับ เว้าซื่อๆ ดอก ปากคนนี่ปากแข็ง ปากเข็ด ปากขวางนะครับ เอามืองัดบ่ออกครับ มันสิกัดมือเฮา เพิ่นยังเอาสิ่วนี่ไปงัด สิ่วมันแข็งครับ แม้แต่เหล็กก็ยังหักนะครับ เอาสิ่วไปงัดปาก แข้วหักกะซ่างครับ ว่าแต่คนบ่ตายครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ที่เป็นมาเป็นแบบว่า เอาหางซ้อนมางัด เอาสิ่วมางัดปากเลย คือนะครับ สิ่วนี่แข็งครับ แข็งที่สุด ในประเภทเหล็กในครัวเรือนเฮานะครับ เอามางัด แข้วหักกะซ่าง ว่าแต่เอายาลงปากคนไข้ให้ได้นะครับ นั่นคือจุดประสงค์ของคำว่าเอาสิ่วงัดปากเนาะครับ แต่เมื่อจกเกิดคนไข้คนป่วยหลงกัดมือขาดครับ เจ็บซื่อๆ ครับ นั่นคือที่มาเนาะ เอา เว้าสู่กันฟังครับ ฝากนะครับ คลิปนี้ฝากให้พี่น้องเอฟซีแชร์ออกไปนะครับ แชร์ให้ผมแน่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สิมีนะครับ ต้นมีเหง้านะครับ เว้าสู่กันฟัง นี่ครับ ผมสิเก็บไว้นะครับ ผมเก็บไว้ประมาณ ก่อนเคยนะครับ เคยปอกไว้ประมาณได้ 2 สอบปุ๋ยนะครับ หมายความว่าเอาเหง้ามันไปตากแดดนะครับ ตะกี้มันสิมีต้นนะครับ ตะกี้ผมตัดลงมานี่ผมปลูกไว้นะครับ อยู่คนละต้นนะครับ อันนี้มาปลูก อันนี้มาบ่งใหม่ ผมตัดลงต้นนั้นตั้งหลายปีแล้วครับ หลายปีแล้วนะครับ เครือมันประมาณส่ำแขนครับ ส่ำแขนนะครับ ส่ำแขน ผมก็ปอกไว้ใส่กระสอบไว้ แต่ว่าผุพังหมดแล้วครับ นี่นะครับนะ ไอ้มึงครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ เอาจังซี่แหละครับ ไปตากแห้งนะครับ ไปตากแห้งไว้ ยามจำเป็นมานะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เคี่ยนะครับ เคี่ยนะครับ นะครับ เคี่ยอยู่ในนี่แหละครับ นี่ครับ พอดีมีเหง้าครับ เหง้าอยู่ใต้นี่ นี่ หันขุดเมืองนี่ดีก็สิบ่ได้บ่จักสองสามสอบปุ๋ยเบิ่งครับ เป็นเหง้าใหญ่ครับ อยู่ในนี่เหง้าใหญ่นะครับ แต่ว่านี่ครับ เหง้าใหญ่นี่ครับ นี่แหละครับ สู่กันฟังนะครับนะ นี่ครับ เพิ่นว่าได้ข้อหนึ่งนี่ส่ำกับซื้อ ส่ำกับได้ยาอยู่ถุงบักใหญ่ครับนี่นะครับ นี่ครับ บอกสู่กันฟังเนาะ เคี่ยนี่ครับ นี่ครับ ล้วนแต่เป็นยาหมดนะครับ เป็นยาหมดนะครับ อันนี้บ่ได้ตั๋วกันนะครับ ฝากนะครับ แชร์คลิปนี้ให้ผมแน่นะครับ แชร์ให้แน่ พี่น้องนะครับ เอฟซีหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนกันแล้วกัน อึ๊บ นี่ครับ นะครับนะ นะครับ อย่าสับสนนะครับ อยู่นี่มีทั้งนะครับ เสาวรส หรือว่าต้นกระทกรก ยางจืดนะครับ ผมสิเน้นยางจืดเป็นหลักนะครับ เพราะว่ายางจืดเนี่ยเป็น ยาที่เป็นสมุนไพรที่นะครับ ปลอดภัยนะครับ ล้างสารพิษนะครับ บ่มีแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ บ่ต้องว่ากินแล้วข้อยสิแพ้ ข้อยสิเป็นตุ่มครับ บ่มีครับ บ่มีนะครับ ผมรับประกันได้นะครับ ยางจืดเนี่ยบ่มี มีแต่ขับสารพิษ มีแต่แก้สารพิษอย่างเดียวนะครับ บ่มีท้องเสีย บ่มีหยังครับ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ บอกเลยเลยครับ นี่ เอา นี่แหละครับ พี่น้องให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่ง แล้วก็แชร์ออกไปเนี่ยครับ บ่ต้องแพงครับ นี่นะครับ คันบ่แน่ใจนะครับ เข้าไปเบิ่งใน Google ซะก่อน จั่งกลับมาแชร์คลิปผมก็ได้ครับ บ่เป็นหยังนะครับ จั่งกลับมาแชร์ก็ได้ นะครับ แต่ผมเชื่อแน่ว่าคนรุ่นอายุ 40 50 60 ปีนี่ฮู้หมดซุคนนะครับ คันเป็นคนไทยเนาะครับ ฮู้หมดซุคน ฝรั่งก็สิฮู้คุมื้อ เพราะว่าเพิ่นเบิ่งต่างๆคือกันนี่ครับ นี่นะครับนะ เอา นี่แหละครับ ฆ่าสารพิษพี่น้อง เอาไปต้มนะครับ เอาไปต้มกินนะครับ คันมีในเซเว่นนะครับ ไปซื้อนะครับ ไปซื้อที่ร้านขายยาร้านไหนก็ตามยานะครับ นี่ครับ รางจืดเป็นเม็ดก็มีครับ ผมก็อยากไปซื้อคือกันครับนี่ แต่ว่าผมมีแล้วครับ ผมบ่ไปครับ ผมต้มกินนะครับ แน่นอนนะครับ แน่นอน บ่มีส่วนผสมใดทั้งสิ้น มีแต่ยากับน้ำธรรมดาสะอาดๆนะครับ นี่นะครับ สะอาดๆนะครับ นี่นะครับ ต้มกิน เอา ฝากพี่เตือนน้องกันแล้วกันครับ ช่วงนี้บ่ประมาทกราบบ่ตก บ่เลี้ยงสมุนไพรสองอย่างสองชิ้นนะครับ อยู่นำกัน แต่ว่าผมเน้นนะครับ เน้นรางจืดหรือว่ายางจืดนะครับ ตั้งแต่ยาฆ่าหญ้าก็ยังล้างพิษได้เนาะครับ ผมคือว่าไวรัส ผมคิดว่าก็น่าสิล้างได้นะครับ เพราะผมก็เบิ่งเพิ่นลงคลิปมาแล้วก็ใช้ได้ เพิ่นว่าเพิ่นโอเคครับ เพิ่นว่าสมุนไพรใกล้ตัวนี่ กินแล้วบ่ตาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับ ให้เป็นประโยชน์ ฝากแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากแชร์ไปนะครับ โอ้ย ซื้อครับ ใกล้สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นมาคู่มื้อลางเทื่อเพิ่นก็ให้ไปสามสี่ใบ ผมบ่ให้หลายเด้อครับ มันหมดไวมันสิตายเนาะ <laughs> นะครับ บ่ต้มกินทีละใบสองใบก็พอครับ จะต้มกินหลายนะครับ ฮากมันก็ต้มกินก็เป็นยาเหมือนนะครับ เอา อยู่ดีมีแฮงส่ำนี้ล่ะ บ่หลายก็เจ็บคอเนาะ ก็บ่ประมาทการบ่ตก 15 นาที 20 วิ โดนแน่ครับ ขออนุญาตจักหน่อยกันละกันครับผม เอา ช่วยแชร์ต่อเพื่อเป็นบุญนะครับ ขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีครับผม